อ๋อ มี skill เชิง skill charge นะพวกมึง โอ้โห นี่ weak กับอะไร weak กับไฟนะครับ
Miserable existence.
เราเล่นตัวไกลก่อนแล้วกันครับ เพื่อความสบายใจของเรานะครับ เล่นก่อน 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 เล่นต่อไม่สนลูก เล่นก่อนไม่สนลูกใคร มึงก่อนเลยฮะ อุ้ย ไอ้นี่ยิงไกลนี่ไกล มานี่สิ มานี่สิน้อง น้องมานี่สิ ยังไม่ได้ เอาก่อน เอาไปแทงก่อน ยังก่อน เอาตัวไกลก่อน ตัวใกล้กูไม่ชอบ ไม่ชอบเล่นด้วย ไม่ชอบสุงสิงกับใครไง ก็ไม่ชอบไง ก็ไม่ชอบสุงสิงกับ เอาไปก่อน เอ้ย ไม่โดน ฮึบ มันบอกกู โอเค อึบ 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 โดดสับ สับแหลก สับแหลก เปิด เปิด เปิดน้อง เอาแล้ว เปิดแล้วว่ะ เหมือนค่อยๆเราเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปที่ใจกลางของปราสาทนะครับ มี sub quest ให้เราได้เลือกเล่นด้วยนะครับ คงไม่เล่นแล้วล่ะ เนี่ยถึงปราสาทแล้ว โอ้โห
An easy target.
อะไรล่ะครับน้อง ยังก่อน ยังก่อน เอาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เล็งก่อน โอเค คนนู้นได้ทันทีเลยครับ น้องจัดไป จัดไป จัดไป จัดไปก่อน เดี๋ยว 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 หลบก่อน หมานี่สี หลบก่อน หลบก่อน เอาไปกิน อะไรครับน้อง มาดิฮะ ลุมก็มา ลุมก็มาดิ เอาคนไหน คนไหนดิ คนนี้ดีกว่ากำลังง้างเลยน้อง น้องกำลังง้างใส่พี่เลยนะครับ ว่าไงวะฮะ มานี่สิ ให้ฟันก่อน ให้ฟันก่อน เฮ้ย ยังไม่ตาย เหี้ย ยังไม่ตายเหรอครับน้อง ยังไม่ตายเหรอครับน้อง ยังไม่ตายอีกเหรอฮะ เจ็ดเคเยอะสัส เอาบนก่อนแล้วกัน เล่นง่ายดี ตัวนี้สู้ง่ายดีฮะ อุ้ย โอ้โห มีจังหวะนี้ด้วยนะฮะ จังหวะเข้ามาแบบ จอแจ๊ไอ้สัส มึงก่อนเลย เอาก่อน เฮ้ย มาเลยเว้ย เฮ้ย อ๋อ มันจะ เมื่อกี้เห็นอะไรแล้ว รู้แล้วว่ามันจะเข้ามาจับตอนไหนนะครับ รู้แล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นเมื่อกี้เห็นมุมละ เล่นแม่งก่อนแล้วกัน เล่นตัวยากก่อนแล้วกัน ต้องดูดีๆอ่ะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว เอาแม่งก่อนแล้วกัน อึ๊บ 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 เอาก่อนนะครับ เอาก่อนได้เปรียบ จังหวะล้ม จังหวะล้ม จังหวะซ้ำ มานี่สิ มานี่สิ สู้ยากเหลือเกินนะเราเนี่ยฮะ อึ๊บ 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 มาเลยเว้ย มาเลย เดี๋ยวมาละ มาละ มาแน่ วีคเน็ตไปก่อน โอเค แม่งตัวนี้เริ่มอึดปะ เริ่มอึดแล้วทุกคน เริ่มอึดละ เริ่มอึดแล้วนะ ฮิวก่อนครับฮิวทั้งวงโอเคไป อุ้ยเยอะสัตว์มึงใครเนี่ยใครอีกวะ มีวีกับน้ำแข็งด้วยวะ <laughs> แต่ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนมึงเลยมึงตัวเลย เอามึงก่อนเลยโอ้โหแม่งท่าอะไรวะเนี่ย เราเล่นเน้นแบบกลุ่มนะครับ หลังก่อน น้องมึง หมานี่สี คนต่อไปเลยน้อง ผัวทีหนึ่งดี มาเล่นดิมาเล่นดิเอาเว้ย เฮ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอเยอะจังอะ
Let us continue to cleanse the world.
เยอะจังเยอะจัง ว่าตรงนี้ต้องมีตัว <laughs> อ้าว
Here ends your miserable.
ชัดเจนฮะ มีเยอะด้วยประเด็นมาแล้วเว้ย มันมาเว้ย มันมาเว้ยอุ๊ยอย่าเพิ่งตีกูน้อง เอาใครก่อนดิเอาโน่นก่อนกัน มานี่สิอยู่ไกลอยู่ไกลเพื่อนอยู่ไกลเพื่อนเหรอน้อง อยู่ไกลเพื่อนใช่ปะอยู่ไกลเพื่อนเหรอมึง โลไม่มีแล้วครับน้องใจเย็นๆใจเย็นๆนะ ค่อยๆค่อยๆคุยก็ได้ป่ะ หมานี่สิค่อยๆคุยก็ได้ป่ะน้องนะ ค่อยๆคุยดีค่อยๆคุยดี มาเลยครับ ถึงยังวะเหี้ยเหนื่อยละ ยังไม่ถึงเหรอโอ้โห
This should be easy enough.
เยอะจะด้วย หมาโอ้โหกลางอากาศต้องเล่นตัวธนูก่อนวะ กำลังง้างกำลังจังหวะง้าง หมานี่เลย ง้างอยู่แล้วน้อง มันยิงสวนมาเว้ย อึ๊บอึ๊บหลบก่อนเอาตัวธนูก่อนครับ ไม่งั้นเราแย่โอ้โหแม่งเสือกอีกแล้ว เดี๋ยวนะผมเล็งไม่ได้ว่ะได้ละ เอาก่อนเอาคู่เลยเอามึงเข้าคู่เลยมาอึอย่างก่อน เอาไปกินก่อนน้องมานี่สิสตันไปก่อนแล้วกันกูเยอะกูสู้ไม่ได้ ฮิวก่อนครับ อะไรอีกอะ เย็ดเค อะไรวะน่ะ
The holy laws decree your obliteration.
โอ้โหจาน ยังไงล่ะครับเนี่ย อะไรน้องจะเล่นอย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ยมึงจะเล่นอย่างเดียวเลยนะหลบก่อนทีนึงอุ้ยไอ้เหี้ยหลบแล้วนะนี่โน่นนี่หรอบ้าปะ เวอร์ไอ้เหี้ยเวอร์เวอร์เวอร์มึงอะเวอร์ เอ้ยติดอะไรวะไอ้เหี้ยติดอะไรวะติดโซยห่าเอ้ยแม่งเก่งอะ มาช่วยกูได้ไหมเนี่ย อะไรอะต้องไปทางไหนโอ้โหต้องไปทางไหนเนี่ย นี่หรอ มันไม่ไปทางนู้นอะ โอเคไปทางนู้นแล้วกัน ดูก่อนแป๊บนึง โอเคเรามี skill ต้องใช้ให้เป็น ต้องไปตัดโซ่เหรอ ต้องไปตัดโซ่จริงๆด้วย
Here ends your miserable.
โอ้โห เยอะซะด้วยสัตว์ประเด็นคือเยอะประเด็นคือเยอะไง เยอะมาก เยอะมาก <laughs> นี่คือเยอะมากตอนนี้คือเยอะมาก มึงแพ้ไฟใช่ไหมแพ้ไฟเหรอน้องนี่ไงล่ะ ยังไม่หมดเหรอ มานี่ดิฮะแพ้ไฟอ่ะปะวันนี้แพ้ไฟฟ้าสายฟ้าครับนี่แทงไหมอุ้ยมาข้างหลังอีกยังไม่หมดเหรอประเด็นยังไม่หมดเลยประเด็นคือยังไม่หมดประเด็นคือแม่งเยอะ เยอะมากใช่ไหมฮะ เยอะมากใช่ไหมฮะ เฮ้ยโอ้โหมันเด้งไปนู่นเลยว่ะเฮ้ย มานี่สิ นี่ล่ะสตันไปก่อนนะ โอเค โอ้ยทำไมตีไม่ได้ตีแล้วครับขาดหนึ่ง ยังไงยังไงไง ไปได้ไหม เด็ดเคโซ่แม่งตามรอยเลยว่ะ ปอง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 หนึ่งที ไปแล้วหนึ่งเส้นนะผมเหลืออีกเส้นหนึ่งนะ แหม่เหนื่อยจริงๆอะ เล่นเกมนี้ กินเวลาชีวิตเหมือนกัน มาไปอีกเส้นเดียว อีกเส้นหนึ่งตรงนี้ไปได้ปะไปได้แหละ ขอยังไม่เก็บแล้วกันนะ เขาไม่มีผลอะไรกับเรามากเท่าไหร่นะครับ เราไปทางนี้ใช่ปะไม่ใช่วะ ไอ้ห่าเอ้ยผิดทาง ต้องไปทางไหนวะ ข้างล่างเหรอ ข้างล่างปะ มันอยู่ตรงขวาเนี่ย อ๋อนี่เหรอ ตรงนี้เหรอ โอ้โหผมว่าใช่ว่ะขออนุญาตโอ้โหเยอะสัตว์ คือต้องสู้หมดปะเนี่ยประเด็นอะ โอ้โหโคตรเยอะเอาก่อนแล้วกันมึงก่อนเลยกันโคตรเยอะไอ้เหี้ยประเด็นคือโคตรเยอะเอาก่อนเอาแป๊บนึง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 เยอะเยอะเยอะ เยอะเกินไปแล้วขออนุญาตเอาตัวนายก่อนนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็ง เดี๋ยวมันยิงกูละ ยิงละตั้งละตั้งละตั้งหนึ่งโอ้โหโดนไอ้เหี้ยตัวกลางแม่งเสือกนะเอาผมไม่ได้จะตัวนี้ผมต้องเอาตัวนู้นก่อนจะไม่ต้องเล็งมันชอบเล็งออโต้จังวะมาแล้วง้างละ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 โอเคได้ละ มึงเลยละกันน้อง หนึ่งสองพอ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 มึงเล็งปะ เล็งเหรอ เล็งคู่ใช่ไหมเล็งคู่อ่ะน้องฮะ มึงยังฟันไม่ได้ต้องฆ่าให้หมดอ่ะ โหเกมแม่งโคตรล็อกอ่ะ <laughs> เกมแม่งอย่างล็อกบอกเลย มานี่สิน้อง มานี่เลย มึงมานี่เลย มานี่เลยแพ้น้ำแข็งเหรอไม่มีตัวน้ำแข็งเล่นเอ้ยอุ๊ยมันสวนมันสวนมันสวน เอาก่อนเอาก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเล็งเล็งเหรอมึง เล็งเหรอเล็งเหรอเอาไหนวะ อุ๊ยเย็ดเข้มีตรงมีปั่นนะ มีปั่นนะมีตรงมีปั่นนะมึงเนี่ย น้องฮะตัวหน้าต้องเคลียร์ป่ะไม่ต้องเคลียร์มั้งตัวหน้าน่าจะหมดละ
I must think of our next move.
ไปครับไปครับ อีกเส้นเดียวเท่านั้นนะครับ
This should be easy enough.
โอ้โหโคตรเยอะเย็ดเคเย็ดเคไม่บอกไม่กล่าวเฮ้ยแป๊บหนึ่ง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 นะแป๊บหนึ่งนะกูขอไปฮิวแป๊บหนึ่งไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง ฮิวก่อน มึงมาเล่นกับกูไปละ แพ้ไฟใช่ปะ ลองแพ้ไฟครับน้องเอ้ยมันเล็งใครวะเนี่ย <laughs> เอาก่อนดูก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ได้เล็งไม่ได้ล็อกเล็งไว้แป๊บหนึ่งขอล็อกก่อนขอล็อกก่อนโอเคโอเคล็อกใครล็อกใครล็อกใครโอเคล็อกไอ้นี่โอเคมึงโอ้โหแม่งยิงสวนหน้ากูไปเลย อย่าเล็งไอ้เหี้ยนี่ดิเล็งบ้าปะเอาแม่งเลยเอาแม่งคู่อ่ะ โอ้โหมันยิงทะลุ เอาไปก่อนแล้วกันน้อง มันแพ้ไฟนะเนี่ยนี่เราโดนไปก่อน ตัวต่อตัวดิวะ มึงทำไมวะหมดยังหมดละโอเค นี่แหละครับเอาละครับ มาวะ เส้นสุดท้ายฮะมันจะไปเปิดประตูให้เรานะฮะแต่ไม่รู้ว่าประตูเนี่ยมันจะไปไหน นะครับ เป็นการปลดล็อกอะไรหรือเปล่า ใช่แบบมีไททันโผล่มาที่ทำไงเนี่ย ไป เข้าสู่ ปราสาทชั้นในนะครับ Head Deeper Inside มีอันนี้ด้วยว่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง โอ้โหอะไรแม่งเยอะอ๋อเราจริงๆเราตีตรงข้างหลังมันก็ได้นะครับ นี่ไงล่ะมึง weakness ตรงนี้เหรอน้องฮึบเอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวเราต้องเข้าข้างหลังครับ เดี๋ยวมันจะตีละ เฮ้ยมันจะพยายามว่ะพยายามพยายามนะมึงเนี่ยฮะ ฮึบฮึบ แล้วข้างหลังครับอุ้ยมันไม่ให้เข้าข้างหลังว่ะ เต็มหน้าเลยแม่งเอ้ยพลาดว่ะ มานี่สิข้างหลังใช่ปะฮะ ข้างหลังใช่ปะ ข้างหลังใช่ปะข้างหลังใช่ปะน้องตีก่อนตีเอ้ยได้ว่ะได้ว่ะใช้จังหวะเผลอจังหวะเผลอจะตายแล้วจะตายแล้ว ตายยังตายยัง แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไม่ได้เก่งอะไรหรอก เรียบร้อยครับผม ประตูเปิด แม่งเคยเจอมังกรอีกห่าแย่จัดเลย ไปครับ ไม่จบอีกเหรอ เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะ มาเว้ย
Here ends your miserable
โอ้โห เอามึงก่อนเลยแล้วกัน นี่ผมสตันได้อ๋อมันจะมีจังหวะให้สตันได้อยู่โอเค ตัวจอแจ๊ก็ยังไม่ต้องใจครับ เอาตัวนี้ก่อน ล็อกทีนึงล็อกก่อนล็อกก่อนแล้วค่อยซัดนะครับ เหมือนฟุตบอล แทงแม่ง ไม่ตายด้วย ไม่ตาย ด้วยเฮ้ยมันฮิวตัวเองได้เหรอทำเป็นเล่น ต้องตีให้ตายว่ะเฮ้ยจริงกูต้องตีให้ตายนะครับ โอ้ยอีกตัวนึงยังไม่ตายว่ะ ว่าไงเนาะไม่เห็นว่ะ <laughs> ตายยัง ยังไม่ตาย <laughs> ไม่เห็นเว้ย โอเคไป โหชั้นในว่ะ ลึกสัตว์
We must heal our wounds and move on.
ลึกเกิน อะไรจะลึกขนาดนี้ครับเนี่ย ได้ยัง ยังไม่ได้ว่ะ เออเหนื่อย อึ๊บ เอ้ยไม่โดนไม่โดนทำไมเยอะขึ้นน่ะ <laughs> ทำไมเยอะขึ้นทำไมเยอะขึ้นวะฮะ แพ้ไฟฟ้ากันใช่ไหมนี่ไงโดนไปหมดเลยไง ช็อตทีเดียวรู้เรื่อง โดนไปเลยครับ เชี่ยเหนื่อยอะเนี่ยเอาลงล่างเลยเหรอ
I expected nothing less.
เย็ดเค landing สวยๆดิ เก็บของก่อนแล้วกัน ผมได้ใช้จนตัวจริงๆนะครับไอฮิว เอ้ยได้ skill แล้วว่ะ skill อะไร
Your fate has been decided.
เย็ดเค หมัดเทวะ <laughs> หมัดเทวะเว้ย มาแล้วว่ะกลางลานว่ะ <laughs> กลางลานเว้ยใครมาเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
You're a giant undead entity.
แม่ง ยักษ์ที่ไม่เคยมีวันตาย
No, wait.
เย็ดเคมังกรเหรอ ไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัว
A Naglfar.
นักฟ้าโอ้โห โอเคแมลงสาบเหรอ
Wretched soul, by Odin's command,
นี่คือคำสั่งของโอดิน
you shall be purified.
ที่จะต้องทำ กำจัดมันซะ
Defiled soul,
มันแพ้อะไรอ่ะ
you shall be
โอ้โหยิงมาเลยแล้วกันเนาะ ผมต้องทำไงวะ แม่งยิงเป็นเส้นอย่างนี้เลยมึงมานี่ดิมานี่ดิโอ้โหเลือดลดโคตรน้อยมันแพ้อะไรอ่ะ ไม่ใช่ไฟฟ้าแน่ๆไม่ใช่ไฟฟ้าแน่ๆมันไม่ใช่ไฟฟ้าแน่ๆ ต้องใช้จังหวะต่อเหรอ อึ๊บอึ๊บผมต้องเรียนรู้ skill เอ้ยมันจะพุดโอ้โหหลบไม่ทันเว้ย มันจะรู้มันพ่นยังไงต่อ โอ้โหมันขยับทีมันขยับเป็นร้อยโอเควันนี้แหละเอาก่อนเล่นก่อน ฟัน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 ก่อนแล้วถอยตีแล้วถอยมันแพ้อะไรวะ อุ้ยแพ้ไฟปะโอ้ยเหี้ยระยะใกล้เกิน มาแล้ววะ เฮ้ยใกล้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 แป๊บหนึ่ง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 โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งชนเลยเหรอ เย็ดเคมึงจะเวอร์กันไปละแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเรียนรู้ skill ก่อนโอ้โห skill เยอะสัตว์ <laughs> skill มึงเยอะเวอร์เกินโอ้โหนี่ไงล่ะจังหวะมันพ่นนะครับเราเข้าใกล้ได้เราเข้าใกล้ได้แล้วเราต้องถอยเราต้องถอยโอเค เราเข้าแล้วเราถอยเราเข้าแล้วเราถอยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ เราเข้าแล้วเราถอยมันจะจับกู จะจับกูเหรอครับน้องรัก เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งโอ้โหเต็มเต็มโอ้โห แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะใจเย็น เราต้องเล็งตรงกลางนะครับ ผมต้องใช้ potion นี้คืออะไรอ๋อ ability จะเพิ่มขึ้นครับ เย็ดเคผมต้องหลบไงวะท่าเนี้ยแป๊บหนึ่งนะ ขอฮิวก่อน ฮิวการ์ดก่อนครับโอเคได้ละเอ้ยผมฮิวไปสองอันนี้อะไร ไม่อะไรมันพ่นตรงกลางครับ
A power
เฮ้ยกูเผลอกดฮิวกูกดผิดกูกดผิดยังก่อนแทงแม่งอ๋อมัน weakness กับไอ้นี่เว้ย อันนี้เว้ยเจอแล้ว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 โอเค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  มึงโอดินเซิร์ชเหรอไอสัตว์ฮะโอ้โหเต็มเต็มเลยว่ะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เราสู้ต่อสู้ต่อได้แล้วเว้ย weakness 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 นี่ไงล่ะ มาดิวะ ฟันยับฟันหมดไม่สนลูกใครฟันหมดไม่สนลูกใคร finishing ฟันหมดฟันหมดฟันหมดไม่สนลูกใครครับ
Your fate has been decided.
ฟันหมดไม่สนลูกใครโอเคโอเคโอเคเราใช้จังหวะต่อได้ มาแล้วเว้ย มันจะจับกูละมันจะจับกูละโอ้ยโอ้โหยาวมึงยาวเหรอฮะ ยาวมากใช่ปะฮะอุ้ยอุ้ยโอ้ยพ่อเอ้ยใจเย็นเด้อมันจะทุบตอนไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งตรงกลางไหมครับ เราเข้าไปสอยได้ อึ๊บโอเค มาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอ skill เลีย จะทำอะไรมาแล้วเลย มาเลยเว้ยมึงกู ก็กูหลบได้อะทำไมหรอฮะ โอ้โอ้มันทุบเลยว่ะเฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์มึงเวอร์เกินไปแล้วเพื่อน จะตายเอาว่ะ เราเข้าไปไม่ต้อง weakness ก็ได้ผมว่า เดี๋ยวนะผมรอ2ขีดก่อนครับ เดี๋ยวเราใช้ผัดเอ้ยผมว่าผมใช้การ์ดไปดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวผมตายฟรีว่ะมันไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ weakness เลย ให้มันเข้านิดนึงครับผม อุ๊ยจะตายจะตายโอเคฮิวได้ผมว่าผมสู้เลยดีกว่ามันไม่คุ้มนะฮะโอ้ถอยแล้วมันไม่คุ้มละ weakness มาโอ้โหโอ้โหกูรอดกูรอดโอ้ยกระโดดทันโอ้ถ้ากระโดดไม่ทันกูว่ากูตายอ่ะเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเว้ย มันใส่โอเคเรียบร้อยเนี่ยจะตายผมลูกนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มันกระโดดใส่กูโอ้โหแม่ง cannonball เหรอวะ มึงโดดอะฮะโดดอะน้องน้องโดดอะครับน้องโดดเหรอครับน้องโดนไป ดิ
Return back from whence you came,
Return back to whence came back soul กลับสู่บ้านเกิดของมึงซะ
lost soul.
หน้าตามันน่ากลัวจริง อุ้ยสู้ยากนะ <laughs> มันไม่ยากหรอกก็โอเคอะ เอาอีกละ มึงฆ่าอีกเนี่ยน้อง จะบอกนะว่าเป็น
What is?
อะไรเนี่ย ใครครับ โอดินเหรอ งงเลยทีนี้
Speak.
Speak
Who or what are you?
ใคร หรือ
I am.
แกเป็นใคร ฉันชื่อ ว่า
My name
อีกอน
is Egon.
How is it that you became a Naglfar?
เฮ้ยและแกเนี่ยมาเป็นแน็กฟอร์ได้ไงแน็กฟอร์
Naglfar. My apologies. I have no idea what just happened here.
ฉันต้องขอโทษจริงๆฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
Your soul attracted the souls of the undead.
The destroy
They distorted you
you and create a monster
and created a monster.
My soul?
เหมือนไอหมอนี่ my soul who
Who are you, exactly?
you exactly ก็เหมือนกับไอ้ห่านี่ มันเป็นคนสร้างไอ้หมอนั่นขึ้นมาจากวิญญาณของมันนะฉันคือวันเค
I am a Valkyrie.
เลียน
Odin has commanded me
โอดินได้สั่งให้ฉันมาท่าน
to purify the souls of the undead.
ของปลดปล่อยนะครับ
A Valkyrie?
โซอันนี้ วันเคเลียนเหรอ
The goddesses of fate.
อะไรเหมือนกับ เทพเจ้าหรือเปล่า
I've heard of you in the old tales.
ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มาจากเรื่องแบบการเล่าต่อๆกันมานะครับโอเทเหมือนนิยายแล้วเปล่า Fairy Tale อะไรเงี้ย
It is said that you guide the souls of chosen warriors to Asgard.
It say that you guide the soul chosen warrior to agent เป็นการแบบว่า เลือก
Which would mean
ไม่ทันวิฟูดนี่หมายความว่าไง
I'm dead.
ฉันตายเหรอ ฉันตายแล้วเหรอ
I'm sorry you went through all that trouble for me.
เหมือนตายไม่รู้ตัว ขอโทษนะที่เธอต้องมาที่นี่ เป็นเพราะฉันเป็นตัวต้นเหตุน่ะ เหมือนกับว่าไอ้หมอนี่นะครับ ตายไปแล้วแต่ไม่รู้ตัวแต่เหมือนกับ
I have seen that soul somewhere before.
มีการสร้างไอ้ปีศาจนั้นขึ้นมาเองนะ I have been so somewhere
No matter. I must inform Odin of this at once.
better I must inform Odin ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะจบแค่นี้ปะเหนื่อยแล้วนะ <laughs> โอเค เคลียร์ครับผม chapter 1 Purify the Soul ผม Purify นี่น่าจะแปลว่าปลดปล่อยปะไม่รู้เหมือนกัน เอาได้ดาบใหม่ว่ะเย็ดเข้โคตรเท่โอเคเรากลับไปที่อันนี้ก่อนนะครับกลับไปที่วาฮาร่าก่อน กูเหนื่อยนะซัดเดทตายศูนย์โอ้ได้เกรด A ทำเป็นเล่นเกรด A เลยนะเว้ย <laughs> ตายศูนย์แสดงว่ามีตายเกิดนะเกมนี้ไม่น่าไม่ต้องกลัวอะไรนะครับน่าจะมีตายเกิด Go to Astro Global and complete sub quest ไปครับโหปราสาทแม่งสวยเกินโหแม่ง เท่ไปไปเย้ยนี่นะครับ Confirm เหรอ เคลียร์ sub quest main quest เตี้ย begin slash a quest ไม่เอาแล้วปะ sub quest ไม่เอา sub quest ไม่มีนะครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วปะโอเค ทุกคนเราก็ต้องกลับมาทำ <laughs> ทางด้านของ sub quest อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรก็ข้ามไปก่อนแล้วกันครับ เขาบอกต้องกลับมาทำ <laughs> quest sub quest ให้เสร็จนะครับ คือการหาแหวนนั่นเองนะครับ ก็จะรีบทำรีบจบแล้วกันนะ
The holy laws decree your obliteration.
ฮะ เอ้ยใจเย็นๆนะ จริงๆ เราไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ จริงๆ ผมก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกัน มันไม่น่ามีแล้วก็ skill ก็เดิมๆนะครับอาจจะข้ามไปหา Mother Ring ก่อนนะครับ ข้ามเลยเพราะ งงไปเด็เดี๋ยวมันจะมันเกินไป เจอมังกรอีกแล้วว่ะจำเป็นต้องสู้ไหมก็ไม่ครับ เพราะมันเป็น sub quest นะครับ เราสามารถข้ามมาได้เลย เราวิ่งเร็วมาก จริงๆ เราวิ่งเร็วมากครับผม ทำไมมันต้องกลับมาทำ sub quest ทวนว่า คือยังไงเนี่ย ไอ้เคดาบใหม่โคตรแรงบอกเลย มาสิมาสิมาสิ มาสิน้องแทงก่อน โอ้โหแทงแม่งแทงเป็นอาซึนะเลยสัตว์ <laughs> แทงเป็นดาบอาซึนะเลยดูละ ดูสามเหลี่ยมนะดูสามเหลี่ยมอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิดูดิมันแทงอะ <laughs> ตอนแรกไม่แทงเป็นดาบอาซึนะเลยโคตรรัว เนี่ยดูดิโอ้โห โคตรรัว เอาก่อนน้องว่าไงครับ แทงดาบอาซึนะดิไอ้เคแม่งแทงเป็นแบบ ทรงแบบเนี่ยโอ้โหโดดแทงอะเท่ปะ โอเคเดี๋ยวจะเชื่อ ไปไหน ต่อ
Let us continue to cleanse the world.
เอ้าจะมาสู้ทำไมเนี่ย ผิดทาง ทางไหนอะ อ๋อเปิดก่อน ต้องเปิดก่อนด้วย โอเค โอเคครับ แล้วไปโอ้โหไกลโพ้นเหลือเกินเว้ย ทำไมไกลจังอะ ไปครับ โอ้โหเจอมังกรอีกแล้วขออนุญาตเลี่ยงนะฮะ ไม่ไหวแล้วเริ่มเหนื่อยฮะ มีมังกรเล่นมังกรใหญ่ เต็มไปหมดเลย sub quest จริงๆเราเล่นเอาแต้มพอนะครับเราข้ามได้นะครับเรามี
An easy fight.
double jump <laughs> เราโกง sub quest นะครับนี่มาที่โบสถ์เหมือนเดิมจริงๆด้วย ทำไมวะเนี่ยผมก็มารับ แค่นี้เหรอ แค่นี้ เจอละเจอละ อ้าว ดีใจนะที่เจออย่างเงี้ย เหมือนแม่เขาตามหานะครับอ่ะ เราก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ sub quest นี้ แล้วไงต่อจะกลับยังไงอ่ะ อยากกลับแล้วอ่ะ เออกูจะกลับยังไงเนี่ยกลับไงอ่ะ กลับไงอ่ะมีที่ให้กลับปะ เนี่ยหรออะไรเนี่ย โอ้มีของให้กูด้วยอ๋อกลับนี่อ๋อไม่ต้องรับของก่อนไอ้เวรเอ้ย โอเค เกรดเอมาให้กูจบสักทีทีกูเหนื่อยแล้วไอ้สัตว์จริง โคตรเหนื่อยอ่ะ มาแล้วครับ โอ้โห เชี่ยโคตรเหนื่อยอ่ะ เสร็จแล้ว ทำไงอ่ะ เคลียร์แล้วอะ อ๋อโอเคทุกคนผมว่าก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละ ประมาณนี้สำหรับเกมวาล่าเอ้ย Valkyrie เคก็ประมาณนี้ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ โอเคก็ จบ demo เพียงเท่านี้นะรู้สึกว่ามันน่าจะไปทำ sub quest ให้เสร็จนะครับก็ประมาณนี้ จะลาเพียงนี้ผมบ๊ายบายผม see you bro เจอกัน